สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับนิยายวายจีนแปลไทยที่มีชื่อเรื่องว่าฝ่ามิติประตูมรณะ ต้องบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้อะค่ะ มีทั้งหมด ห้า เล่มจบนะคะ แต่แม้จะเป็นความยาวถึง ห้า เล่ม ไม่มีเล่มไหนที่รู้สึกเบื่อและอยากหยุดวางไว้เลยค่ะ หลังจากอ่านนิยายเรื่องนี้จบ เรานะคะได้แต่เอาเฝ้าถามตัวเองว่า ถ้าเป็นเราแล้วเนี่ย ระหว่างตายไปเลยให้รู้แล้วรู้รอด กับการต้องต่อสู้ดิ้นรนถึง สิบสอง ครั้ง เพื่อจะได้ชีวิตใหม่กลับคืนมา เราจะเลือกวิธีไหนกันนะ ก็ไอ้ สิบสอง ครั้งนั้นน่ะ มันแสนช่างน่ากลัว ไหนจะเจอทั้งผี ไหนจะเจอทั้งปีศาจ แถมเจอแต่ละครั้งเนี่ยก็ไม่เคยมาดีๆเลยสักครั้ง บางทีก็ไม่มีหัว บางทีก็ไม่มีหน้า เฮ้ย น่ากลัว และถ้าใครอยากรู้ว่าไอ้ สิบสอง ครั้งนั้นน่ะ มันยากขนาดไหน ไปค่ะ ไปเริ่มฟังสปอยกันเลย จู่ๆ หลินชิวสือ ซึ่งต่อไปนี้เราจะเรียกว่าน้องสือนะคะ ก็ได้ไปโผล่อยู่ในพื้นที่พื้นที่หนึ่ง ที่ไม่คุ้นเคย ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาก็เพิ่งเปิดประตูในห้องออกมาตรงทางเดินเองนะ ทำไมสภาพจากทางเดินถึงกลายมาเป็นป่ารกร้างอย่างนี้ได้กันเล่า แม้จะยังจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าตัวเองมาทำอะไรตรงนี้กันแน่ แต่หนังสือของเรานะคะ ก็เรียกได้ว่ามีสติอย่างเต็มที่ ทั้งคอยสังเกตคนรอบข้าง ทั้งแอบเก็บข้อมูล จนในที่สุดหนังสือก็รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองหลุดเข้ามานั้นเรียกว่าประตู แล้วถ้าอยากจะกลับออกไปนั้นก็ต้องเอาชนะเกมที่ประตูนี้สร้างขึ้น ความมีสติของน้องสือของเรานี่เองนะคะ ที่ทำให้ไปถูกใจล้วนนานจู ต่อไปนี้เราจะเรียกว่าพี่ล้วนนะคะ เข้าอย่างจัง จนทำให้พี่ล้วนนั้นรับหนังสือมาเข้าทีม รวมกันฝ่าฟันให้ผ่านภารกิจนี้ไปได้ แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่เพียงเพราะน้องสือนั้นมีสติ แต่พี่ล้วนได้เห็นแสงบางอย่างที่ออกมาจากตัวหนังสือ และแสงนั้นจากการที่เขาเข้าประตูมาบ่อยครั้ง ทำให้รู้ว่าหนังสือคือบุคคลที่เหมาะกับประตูมากที่สุด เพราะแสงนี้มันบ่งบอกได้ว่าหนังสือจะมีความอดทนมากพอที่จะเอาชนะฝ่าฟันออกจากประตูนี้ไปได้ และมันก็เป็นจริงอย่างที่พี่ล้วนเราคิดค่ะ เพราะไม่ว่าข้างในประตูนั้นจะน่าหวาดกลัวมากแค่ไหน แต่หนังสือของเราก็ไม่เคยผีผามหรือไร้สติเลยสักวินาทีเดียว ยิ่งเห็นแบบนี้พี่ล้วนของเรานั้นก็ยิ่งช่วยเหลือให้หนังสือเนี่ยสามารถผ่านด่านมาได้ และมากไปกว่านั้นยังเล่าที่มาที่ไปของประตูนี้อีกด้วย พี่ล้วนสรุปให้หนังสือได้ฟังแบบสั้นๆว่าคนที่จะผ่านมาในประตูลึกลับนี้ได้ โดยมากก็จะเป็นคนที่ใกล้ตาย แต่ได้โอกาสให้ต่อสู้เพื่อตัวเองเพื่อมีชีวิตใหม่เป็นครั้งที่สอง เรียกได้ว่าถ้าผ่านด่านจนครบ ไอ้โรคร้ายหรืออุบัติเหตุที่จะต้องเจอนั้นก็จะมาลายหายไปสิ้น และแน่นอนว่าประตูนี้ไม่ได้ใจดีอย่างพร่ำเพรื่อ เพราะถ้าคนที่เข้ามาในประตูนั้นไม่สามารถเอาชนะสิ่งที่ประตูสร้างขึ้นมาได้ ชีวิตของเขาที่จบลงในประตูนี้ ก็เท่ากับว่าได้จบลงในชีวิตจริง บุคคลเหล่านั้นจะไม่มีโอกาสเป็นครั้งที่สาม และกฎสำคัญสิ่งสุดท้ายของในประตูนั่นก็คือ ผู้ลงเล่นเกมนี้จะต้องลงเล่นให้ครบทั้ง สิบสอง ประตู ต้องผ่านให้หมดถึงจะได้โอกาสนั้นมาไว้ครอบครอง ตอนแรกหนังสือของเราก็ยังไม่เข้าใจ จนเมื่อได้กลับออกมาจากประตู แล้วเห็นว่าคนที่ตายในประตูนั้นก็มาเสียชีวิตในชีวิตจริง คนที่รอดในประตูก็ได้ใช้ชีวิตต่อไป นั่นแหละหนังสือถึงได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ และก็ด้วยเพราะความมีสติบวกกับความสามารถการได้ยินเสียงที่ชัดเจนเป็นพิเศษของหนังสือทำให้ในที่สุดพี่ล้วนที่ติดใจอยู่แล้วก็ติดใจหนังสือหนัก หลังจากออกจากประตูมาก็ถึงกลับมาหาเจ้าตัวถึงที่เพื่อที่จะชวนไปเข้ากลุ่มกับเขา กลุ่มบุคคลที่ทั้งต้องฝ่าฟันเพื่อชีวิตของตัวเอง แล้วก็ทำหน้าที่รับงานพามือใหม่ฝ่าฟันให้ผ่านแต่ประตูเบื้องต้นไปได้ ที่บอกว่าต้องเป็นแค่ประตูเบื้องต้น เพราะว่ากลุ่มของพี่ล้วนนั้นจะพาคนเข้าประตูถึงแค่ระดับห้าเท่านั้น ถ้าเหนือกว่านั้นแล้ว พี่ล้วนจะปฏิเสธงานทันที เพราะเขาไม่ต้องการให้คนในกลุ่มมาเสี่ยง เพราะการเสี่ยงแต่ละทีใครๆก็รู้ดีว่ามันคือการเอาชีวิตไปเป็นเดิมพัน เพราะเหตุผลที่แท้จริงของการรับงานของกลุ่มพี่ล้วนก็คือการให้ลูกทีมนั้นได้ฝึกปรือฝีมือให้เก่งกาจจะได้ไม่พลาดท่าเสียทีตอนที่ไปประตูระดับขั้นที่ยากขึ้น ส่วนไอ้เรื่องเงินน่ะมันก็แค่เรื่องเสริมเท่านั้น หนังสือที่เข้ามาร่วมกลุ่มด้วยเข้าประตูเพื่อไปฝึกปรือด้วยเช่นกัน และยิ่งฝึกปรือมากเท่าไหร่ หนังสือก็ยิ่งพบว่าความแข็งแกร่งความใจเย็นของตัวเองนั้นก็ยิ่งมากขึ้นไปเรื่อย และนอกจากนั้นความผูกพันกับพี่ล้วนที่คอยช่วยเหลือเขาเวลายามที่อยู่ในประตูก็เพิ่มมากขึ้นไม่ต่างกัน แต่ความผูกพันของคนที่ต้องเสี่ยงตายทุกวินาทีแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะตายลงเมื่อไหร่นั้น มันจะยั่งยืนได้จริงหรือ คนที่ยังอยู่ในโลกใบนี้จะสามารถทำใจได้จริงหรือเปล่า สิ่งนี้ทำให้พี่ล้วนที่คอยเดินหน้าลุกเหมือนจะจีบหนังสือนั้น กลับถอยหลังด้วยความหวาดกลัวหนังสือที่โดนจีบอยู่ดีๆ ก็ก็เลยกลายต้องกลายเป็นคนเดินหน้าลุกหนัก บุกคุยกับพี่ล้วนให้รู้ดำรู้ดีไปเลย จนในที่สุดทั้งสองก็เปิดใจ และก็โชคดีที่หนังสือสามารถทำให้พี่ล้วนนั้นเลิกหวาดกลัวยอมเดินหน้า และเพราะว่ามีคนรักอยู่เคียงข้างทำให้ไม่ว่าด่านในประตูนั้นจะยากและน่ากลัวขนาดไหน ทั้งสองก็สามารถฝ่าฟันออกมาได้ จนจะมาถึงประตูสุดท้าย ประตูที่เขาไม่เคยรู้เลยว่ามีคนผ่านมาได้จริงหรือไม่ ประตูที่ทำให้ใจของหนังสือที่เคยนิ่งมาตลอดนั้น เริ่มสั่นคลอนกับการหวาดกลัวว่าเขาจะสามารถเอาชีวิตออกไปได้หรือไม่ และนอกจากชีวิตของเขาแล้ว เขายังเป็นห่วงชีวิตของพี่ล้วนอีก ก็ไอประตูเนี้ยเล่นจับแยกเขาทั้งสองคนไม่ให้ฝ่าฟันไปด้วยกันเหมือนยังเคย แต่มีหรือที่คนอย่างหนังสือของเราจะยอมปล่อยให้พี่ล้วนต้องฝ่าฟันเพียงลำพัง ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจข้ามเขตแดนประตูของตัวเองไปร่วมฝ่าฟันกับพี่ล้วน และนอกจากประตูนี้จะเป็นประตูที่ยากแล้ว ประตูนี้ยังเป็นประตูที่ทำให้น้องสือได้เรียนรู้ว่า อย่าได้คิดทำร้ายใคร เพราะไม่ว่ายังไงวันใดวันหนึ่ง บุคคลเหล่านั้นที่ตายไปก็จะมาเอาคืนเราได้อยู่ดี ไม่ด้วยหนทางใดก็หนทางหนึ่ง และไม่ว่าประตูที่ สิบเอ็ด นี้จะยากขนาดไหน ในที่สุดความมุ่งมั่นของหนังสือก็ทำให้หนังสือนั้นสามารถฝ่าฟันประตูออกมาได้ จนไปถึงประตูที่ สิบสอง ประตูที่เขาไขออกมาด้วยความไม่มั่นคงในจิตใจ เพราะเขาไม่รู้เลยว่าหลังจากเขาหลุดจากประตูที่ สิบสอง นี้ไปแล้ว ชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง เขาเดินทางกลับมาที่บ้านของกลุ่มด้วยใจที่สั่นคลอน และสิ่งที่น่าหวาดกลัวก็เกิดขึ้น เพราะเขาได้รู้แล้วว่าเป็นตัวเขาเองคนเดียวเท่านั้นที่หลุดออกมาจากประตูได้ พี่ล้วนยังคงติดอยู่ในประตูแห่งนั้น และการที่พี่ล้วนติดอยู่ในประตูก็ทำให้ทุกคนนั้นลืมพี่ล้วนไปหมดสิ้น การที่ต้องอยู่ในบ้านที่เคยเห็นพี่ล้วนอยู่ ในทุกๆวัน แต่วันนี้ไม่มีพี่ล้วนอีกแล้ว แถมคนอื่นยังทำท่าลืมพี่ล้วนไปเสียหมด ทำให้น้องสือตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่ยังบ้านตัวเอง เฝ้ารอพี่ล้วนด้วยใจที่คาดหวังว่าในที่สุดพี่ล้วนจะสามารถฝ่าฟันภาพลวงตาในประตูที่ผ่านมา แล้วกลับออกมาสู่ในโลกความเป็นจริงแห่งนี้ได้ หนึ่งปีผ่านไปการรอคอยของหนังสือนั้นก็ผ่านพ้น พี่ล้วนได้มาปรากฏตัวอีกครั้ง และการปรากฏตัวในครั้งนี้ นอกจากจะนำความดีใจมาให้หนังสือแล้ว ยังทำให้เขาทั้งสองได้รู้ความลับอย่างหนึ่ง ความลับที่เกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของพี่ล้วนนั่นเอง พี่ล้วนที่ไม่แน่ใจว่าหนังสือนั้นจะสามารถรับได้ไหมที่ตัวเองไม่ได้เป็นบุคคล คนธรรมดาทั่วไป จึงได้แต่นั่งกังวลใจ เพราะจะให้เขาไปบอกตรงๆว่าเขาคือหนึ่งในประตูก็ไม่กล้า แต่แล้วความกังวลใจนั้นมันก็หดหาย เมื่อพี่ล้วนได้ใช้สติคิดกับตัวเองและทำให้รู้ว่าหนังสือ ไอ คิว เยอะฉลาดขนาดนี้จะไม่รู้ได้ยังไงว่าเขาคือใครกันแน่ แต่ที่หนังสือเงียบๆอย่างนี้ เรียกว่ารู้แล้วแต่ไม่อยากพูด และพร้อมที่จะยอมรับเขาในสิ่งที่เขาเป็นมากกว่า ความกังวลใจเหล่านั้นก็เลยหดหายไป ทั้งสองจึงตัดสินใจไม่พูดเรื่องราวที่คาดว่าจะมีแต่ความสงสัย ตั้งหน้าตั้งตาใช้ชีวิตในปัจจุบันและอนาคตอย่างมีความสุข อันนี้ก็จะจบเรื่องราวของฝ่าประตูมิติมรณะนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นเล่มที่ให้ข้อคิดในการใช้ชีวิตได้ดีมากเลยค่ะ ว่าในทุกก้าวย่างของเรานั้นควรจะมีสติแล้วเราจะมีชีวิตรอดแบบหนังสือค่ะ ถ้าใครชอบเรื่องราวการฝ่าฟันต้องผ่านด่านต่างๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกจนวางไม่ลงเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย